สำหรับหลักสูตรที่เราได้รับจากกระทรวงอวมานะคะ ก็เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรหรือว่า Non Degree โดยชื่อหลักสูตรก็คือ นวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรเชิงพาณิชย์ ซึ่งเราก็จะมีการคัดเลือกผู้ เรียนนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้รับมาก็จะเป็นผู้ประกอบการ โดยที่ผู้เรียนทั้ง 30 ท่านเนี่ยที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย จะต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ขึ้นมานะคะ โดยท่านละ 1 ผลิตภัณฑ์ โดยรูปแบบของการเรียนรู้ในหลักสูตร Non Degree ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบมากเลย มีตั้งแต่การเรียนแบบออนไลน์ การเรียนแบบออฟไลน์ หรือว่ามีการจับ matching กันระหว่างความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ กับผู้ประกอบการที่มีแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม ซึ่งเราเริ่มเรียนมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ก็มีการจัดเวิร์กช็อป Design Thinking อยากให้ผู้เรียนทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของ การคิดเชิงออกแบบ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ สร้างงานนวัตกรรม ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าตลาดนั่นเอง ซึ่งเราจัดเต็มๆด้วยกัน 2 วัน จากนั้นเนี่ย เราก็เริ่มมีการจัดการ matching หรือว่าหาทีมที่ปรึกษา ให้ได้พูดคุยกับตัวผู้เรียนนะคะ เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจากผลผลิตทางการเกษตรออกมาให้ได้ โดยที่ 1 ผลงานอาจจะมี คณาจารย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในมากกว่า 1 ท่าน ทีมวิจัยหรือทีมคณาจารย์ก็จะช่วยกันหาเทคโนโลยีที่เหมาะสม บวกกับความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดชิ้นงาน ที่มีความใหม่ แล้วก็มีความใช่ก็คือเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค เราก็มีการจัดแสดงโชว์ผลงาน ซึ่งก็เป็นวันที่ เราทำพิธีปิด หลักสูตรนี่เองนะคะ 30 ชิ้นงานเนี่ยมีการแสดง แล้วก็พร้อมกับให้ผู้เรียนได้นำเสนอชิ้นงานของตัวเองนะคะ ให้กับผู้เข้าร่วมงาน สำหรับหลักสูตรนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรเชิงพาณิชย์นะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางทีมงานเราเนี่ยมีความมุ่งหวังในการที่จะพัฒนาทักษะของคนที่จะมาพัฒนาประเทศ ช่วยกันสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการใช้นวัตกรรม โดยการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ร่วมกับความคิดสร้างสรรค์ ที่ทำให้โดนใจผู้บริโภคหรือว่าตลาดนั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะช่วยในการสร้างงาน สร้างคน สร้างอาชีพ เพื่อทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะ